ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ ออกมาเปิดลำโพงต่อนกเขาดูครับ ครับทำซุ้มเรียบร้อยครับ ครับเป้าหมาย ระยะยิงอยู่ที่สามสิบเมตรครับ ก็ วันนี้ก็อากาศค่อนข้างดีครับไม่มีลม ก็เดี๋ยวติดตามดูครับว่าวันนี้จะหมานไหมครับ เดี๋ยวขอไปเปิดลำโพงก่อนนะครับ เข้ามาแล้วครับ บังกิ่งไม้ ใจเย็นๆครับ รอก่อน ไม่เห็นช่องครับ กิ่งไม้ โอเคครับ ลงลงตรงโคนเลยครับ โอเคครับนี่ครับแต้มแรก ตอนที่ออกไปเก็บมี เสียงร้องอยู่ใกล้หลายตัวก็เลยรีบออกไปเก็บ กลัวมันไม่อยู่คาที่ครับ ก็เดี๋ยวนั่งต่อครับ ครับ นั่งเปิดลำโพงอยู่ชั่วโมงนึงก็ เข้ามาแค่ตัวเดียวครับ ก็เดี๋ยว ไปเดินเลาะหาตามทุ่งนาครับ เผื่อจะได้เพิ่มอีกสักแต้มสองแต้มครับ โดนครับ ระยะหกสิบห้าเมตรครับ นกเอี้ยง เดี๋ยวไปเก็บครับ ระยะหกสิบห้าเมตรครับ ตั้งกล้องไว้ที่สามสิบเมตรยิงเผื่อหนึ่งดอทครับ ยิงอยู่ตรงยอดต้นมะขามต้นนี้ครับ ติดอยู่กิ่งข้างบนนู้นครับ ก็ เดี๋ยวขอไม้สอยลงก่อนนะครับ โอเคครับได้แล้วครับ ไม้สอยก็ไม่ถึงครับต้องปีนต้นแล้วครับ เหนื่อยครับตัวนี้ โดนได้หนึ่งตัวครับได้หนึ่งตัว โอเคครับสองตัวครับ เกาะอยู่ต้นนี้ครับ เกาะอยู่ทั้งหมดสี่ตัวครับ ยิงโดนไปสอง อ้าว ตัวนั้นไม่ตายครับบินไปแล้ว ไปล่วงอีก ตัวหนึ่งฮะเดี๋ยวตามไปยิงครับ ตัวนี้อยู่นี่ครับ อันนี้ตัวแรกครับ ตัวที่สองน่าจะโดนเฉียดหลังไปครับ เดี๋ยวตามไปครับ บินมาลงแถวนี้ครับ พอตามมาหาไม่เจอครับ ว่า บังคันนาตรงนี้อ่ะคันนามันสูงอ่ะ บินมาลงแล้วน่าจะบินต่อครับ เป็นว่าได้แต้มเดียวครับ เดี๋ยวไปกันต่อครับ เช้านี้อากาศดีครับผม โดนไปแล้วครับ เข้ามาสองตัว เดี๋ยวไปเก็บครับ ระยะอยู่ที่ห้าสิบเมตรครับตัวนี้ ยิงด้วยลูกสลักยี่สิบแปดเกณฑ์ครับ โอเคครับอยู่นี่ครับ เข้าตะโคนปีกครับ ได้เพิ่มอีกแต้มนะครับ นี่ครับ ตัวนี้อยู่ยิงอยู่ที่ระยะห้าสิบเมตรครับ ก็เดี๋ยวเดินกันต่อครับ ครับ ก็เดี๋ยวกลับแล้วครับวันนี้ ได้ไปทั้งหมดห้าแต้มครับ ก็หมานเหมือนเดิมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ